แล้วหนูก็แบบเอามือแตะเลยพอแตะอ่า
เออ
โอ้ โอ
ดังแบบนี้นะ
้
แล้วกล้องมันอยู่ไหน
ดูแลอย่างดี
เดี๋ยวทุกอย่างให้เธอแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวน้ำน้องเขา
โอ้เหรอโทษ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 
โอ้โหมึงนี่มันจริงๆอะนะโอ้แล้วน้ำน้องมันน้ำด่างอย่างดีเลยพวกกูแดกน้ำธรรมดา
เฮ้ยแม่งของมึงน้ำประปาไอ้สัส
โอ้โหหนักกว่าเดิมเลย
รัดคอไหม
เกา
ปืนปืนรัดคอไหมอ่าจับ
ไม่ใช่
สองมือสองมือสองสองมือสองมือ
ทำอะไรนะ
ปืนปืนรัดคอมือเดียว
นี่นี่เกาเกาเกาคางเกาคางเกาคางปืน
ไม่ใช่
เออปืนจับมือเดียวอ่าหนู
โอ้โห
ดูแลอย่างดี
ซับเหนื่อย
ไม่เวลาผมผมออกกองอ่ะผมผมก็จะมีคนเช็ดหน้าให้ไงก็
ธรรมดา อ่าอ่าอ่า
เราก็รู้ว่าเออมันเป็นความรู้สึกดี
อืมอืมอืม
เราก็อยากให้
ตรงคอตรงคอปัดปัดผมอะ
ไม่ไม่ไม่ต้องไกลขนาดนั้น
เหงื่อมันไหลเหงื่อมันไหลลงมาเหงื่อมันไหลมาอก
เออ
โอ้ยนี่ก็จะวนชวนจัง
เดี๋ยวดราม่าก็กูคนเดียวไง
เออพอโดนด่าก็กูคนเดียว
เออ
แม่งเอ้ย
แม่งเอ้ย
อีเอ้ย ไอ้หนูหนูกินน้ำปั่นกินชาเขียวป่ะ
กินค่ะพี่
กินไหม
ได้ค่ะ
กินชาเขียวนะ
ขอบคุณค่ะ
แม่งเฮียตอนสั่งไม่รู้จักสั่ง สั่งเลย
แล้วมึงมีอะไรกินอ่ะ
ไม่มีดิไอ้เหี้ยมึงดูดิกูถามแดกอะไรไหมกินอะไรไหม
อืม
ไม่กินไม่กินไม่กิน
อืมพอมาถึงเป็นไง
แล้ว กินก็ได้ค่ะพี่
แล้วเป็นไงมึงกินอะไรเนี่ย
ไม่มีดิเหี้ย